สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พีท ดอท BKK ทุกคนค่ะ วันนี้เราขับรถพาเพื่อนๆนะคะ มากันที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เราอยู่ที่เขื่อนสิรินธรค่ะ เขื่อนสิรินธรนะคะสำหรับใครที่ชอบความธรรมชาตินะคะ อยากจะมาตั้งแคมป์ริมเขื่อนนะคะ ก็มาได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่มีเวลาจำกัดนะคะ จะมาปิ้งย่างริมเขื่อนแบบแนทก็ได้ค่ะ ช่วงกลางวันนะคะ ถ้าใครมาทันก็จะได้เจอกับฝูงวัวที่ชาวบ้านนะคะ มาปล่อยไว้ให้น้องเขาเล็มหญ้านั่นเองค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็เริ่มตั้งเตากันค่ะ แทแดนและนี่ก็คือหมูย่างของเรานั่นเองค่ะ ว้าว น่าทานมากๆ จิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ ชิลๆริมเขื่อนกันค่ะ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากๆเลย หอมสุดๆ นอกจากหมูย่างแล้วนะคะ เราก็มาทำเมนูง่ายๆค่ะ ครัวซองแฮมชีสกัน เราก็ซื้อครัวซองสำเร็จมานะคะ แล้วก็เอาชีสใส่ เอาแฮมใส่นะคะ จากนั้น เราก็เอาไปอบค่ะในเตาอบของเรา เป็นครัวซองอบกลิ่นหมูย่าง รอสักพักนะคะ มีอุณหภูมิบอกด้วยนะคะ ว้าว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวลองกลับข้างสักนิดนึง พร้อมทานแล้วค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ
อันนี้เราเอาคอหมูย่างนะคะ
สมอก็ ดี ไอวาย ครับเนี่ย อะไรฮะสมอก็ดี
ใส่ชีสลงไป
ไอวาย ครับ ดี ไอ วาย หมดครับ
แบบอืมเดี๋ยวจะไปอบกัน ชีสเยิ้มๆ ฝนตกแล้วค่ะทุกคน นี่เราเห็นสายลุงด้วยค่ะ เรามากิน ชาบูน้ำดำนะคะ ริมเขื่อนสิรินธร น้องเขาเริ่มร้อนแล้วนะคะ ดูดิ มีควันด้วย มีควันปะ เราก็จะได้กินชาบู แบบ ขาจุ่มน้ำนั่งกินชาบูแทแดนชาบูน้ำดำริมเขื่อนของเราค่ะ
เริ่มมืดแล้วนะคะ ตอนกลางคืนก็จะได้ feel อีก feel หนึ่งนะคะ ที่แตกต่างกันก็จะเป็น feel แบบสบายๆ อากาศเย็นๆนะคะ ลมพัด
กลับกันไหมทุกคน แลบไฟแลบรอบด้านแล้วเหรอ
วันนี้นะคะถึงเราจะมีเวลาจำกัดนะคะ แต่ว่าเราก็ได้มาชิลได้มาผ่อนคลายริมเขื่อนกันค่ะ
แล้วพอฝนมามันก็เทลงไปหาไอ้เหี้ย
วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันสนุกๆของพวกเราค่ะ ครั้งหน้านะคะเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา พี BKK ด้วยค่ะ